สวัสดีผู้ชมทุกคนคุยเกมรายวันในคลิปนี้ จะพาทุกคนไปดูเกมสุดเพี้ยน ที่เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีคนทำออกมาให้เราเล่นกัน เพราะบางเกมนั้นทั้งการนำเสนอทั้ง gameplay มันเพี้ยนหลุดโลกกันแบบสุดๆ วันนี้เราจะหยิบมาดูกันทั้งหมด 7 เกม จะมีอะไรบ้างไปดูกัน เกมที่ 1 Sega Genesis Michael Jackson's Moonwalker ตำนานศิลปินชื่อดังอย่างไมเคิล แจ็คสันเคยถูกนำมาเป็นวิดีโอเกมของ Sega Genesis ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้นอกจากกราฟิกแล้ว ยังเอาไอคอนอย่างไมเคิล แจ็คสันมาต่อยเตะเหล่าร้ายกู้โลกอีกต่างหาก ความเพี้ยนปนฮาของเกมนี้ คือเมื่อคุณกดท่าโจมตีพิเศษ การเคลื่อนไหวของไมเคิล แจ็คสันจะเป็นการเลียนแบบท่าเต้นเพลงดังๆต่างๆ ของเขาเอง เรียกได้ว่าเป็นราชาเพลงป๊อปที่กู้โลกที่แท้จริง เกมที่ 2 Deer Simulator เกมแห่งความเพี้ยนตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งวางจำหน่ายไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา กับ Deer Simulator ที่ให้เราสวมบทเป็นกวาง แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่แค่กวางธรรมดา เพราะมันคือกวางที่อยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยความบ้าบอคอแตก ไม่ว่าจะเป็นรถที่ไร้ซึ่งคนขับ แต่รถวิ่งเองได้ มีโคอาล่าก่อตึกที่เหมือนมาจากหนังคิงคอง หรือแม้แต่ดาบซามูไรที่ทำให้กวางน้อยของเรา ชักดาบมาไล่ฟันคนได้อีกต่างหาก เรียกได้ว่าเป็นเกมเพี้ยนต้อนรับปี 2020 เลยจริงๆ เกมที่ 3 Fight of Gods นี่คือเกมที่วางจำหน่ายในบ้านเราได้ไม่นาน ก็ถูกหิ้วออกจาก store โซนไทย ก่อนจะโดนโซนอื่นๆหิ้วไปเก็บด้วย เพราะเนื้อหาค่อนข้างสุ่มเสี่ยงไปมากสำหรับ Fight of Gods คือเกม Fighting ที่เราจะได้รับบทเป็นหนึ่งในพระเจ้าจากศาสนาต่างๆ มาต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเยซูถึงขั้นหักไม้กางเขนออกมาตบพระเจ้าองค์อื่นกันเลยทีเดียว แน่นอนว่าเนื้อหาสุ่มเสี่ยงแบบนี้มีหรือจะรอดจากการโดนแบนในหลายประเทศ แต่ยังไงก็ต้องยอมใจความกล้าคิดกล้าทำของทีมพัฒนาเกมนี้จริงๆ เกมที่ 4 Fight of Animals หลังจากที่เกม Fight of Gods โดนหิ้วไปนั้น ทีมผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ แต่รอบนี้ลดสเกลลงมาเป็นเหล่าสิงสาราสัตว์ที่เป็นมีมจากโลกอินเทอร์เน็ต เอามาทำเป็นเกม Fighting กันแทน ซึ่งเหล่ามีมสัตว์พวกนี้ก็มีตั้งแต่ปลาโลมากล้ามโต หมาชิบะที่เป็นนักเพาะกาย ไปจนถึงกระรอกผู้ใช้เวทมนต์ และหนักสุดกับตัวล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา อย่าง Egg Dog หรือเจ้าหมาน้อยรูปทรงไข่สุดน่ารัก แต่เวลาสู้ทีมันก็ไม่ได้น่ารักเหมือนหน้าตาเลยจริงๆ ใครที่อยากลองหาความแปลกแหวกแนวมาเล่น ก็ไปหาเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมที่ 5 Waking Simulator เป็นอีกหนึ่งเกมที่เปิด demo ให้เราเล่นกันช่วงต้นปี แต่ก็ถูกหิ้วไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เนื้อหาของเกมนี้คือคุณช่วยตัวเองหนักเกินไป จนเสียงดังรบกวนข้างบ้าน เขาเลยแจ้งตำรวจมาจับคุณ ฟ้องคุณจนล้มละลาย และเพราะความโกรธแค้นนี้ คุณเลยออกสร้างความวุ่นวายไปทั่วเมือง ด้วยการช่วยตัวเอง จนตำรวจต้องออกมาตามล่าคุณ ฟังแค่นี้ก็คงไม่ต้องบอกแล้วแหละว่าเกมมันกาวแค่ไหน โชคดีที่ตอนนี้เกมถูกหิ้วไปแล้วในโซนไทย และในหลาย ๆ ประเทศ เกมที่ 6 Mr. Mosquito เกมสุดแปลกแหวกแนวในตำนาน อย่าง Mr. ยุงลายเกมนี้จะทำให้เราได้รับบทเป็นยุง และต้องทำหน้าที่ของยุง นั่นคือการทำตัวให้กวนประสาท และคอยดูดเลือดชาวบ้านในยามที่เขานอนหลับ ไม่รู้คิดได้ยังไงให้เราเล่นเป็นยุงเนี่ย เกมที่ 7 Seaman เกมนี้เป็นเกมบนเครื่อง Dreamcast ก่อนจะผลิตเพิ่มอีกครั้งและ port มาลง PlayStation 2 ตัวเกมจะให้เราเลี้ยงปลา Seaman ซึ่งเป็นปลาหน้าคน และต้องคอยตอบสนองหรือเล่นกับมัน เพื่อให้มันมีชีวิตรอดและเติบโตขึ้น ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าชีวิตจริงจะมีใครอยากเลี้ยงปลาหน้าคนแบบนี้ แถมภาค 2 ยังอีโวไปเป็นนกอีกต่างหาก เกมเพี้ยนๆบนโลกของเรายังมีอยู่อีกมาก เพี้ยนชนิดที่ว่าไม่น่ามาทำเป็นเกมได้เลย แต่ก็มีมาให้เห็นเยอะมากแล้ว ใครมีเกมเพี้ยนๆเก่าๆแบบนี้อีก มาคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะครับ